สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาออกกำลังกายนะครับ ในเมื่อเรามีเวลาแล้วนะครับเราก็ควรที่จะออกกำลังกายเพื่อจะให้ ร่างกายเราได้แข็งแรงนะครับมีภูมิต้านทาน กับเชื้อโรคนะครับโดยเฉพาะยุคนี้ โรค ไวรัส โควิด สิบเก้า ยิ่งระบาดอยู่นะครับ ก็ต้องหาเวลาในการออกกำลังกายนะครับ อยู่บริเวณที่พักนะครับถ้าเรามีพื้นที่ที่อยู่ด้านหน้านะครับเราก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้ ได้ทุกวันเลยนะครับ ขอให้เราได้ออกกำลังกายให้เราได้ออกกำลังกายนะครับนิดๆหน่อยๆได้ระยะเวลาพอให้เหงื่อ ได้ออกมาบ้างนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อได้กระชับนะครับ ได้ยืดเส้นยืดสายไปด้วย ในเมื่อทั้งวันเราก็ ทานข้าวมาตั้งแต่เช้าเที่ยงเย็นมา ทุกวันทุกวันนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ออกกำลังกายได้เผาผลาญพลังงานออกไปมั่ง กล้ามเนื้อเรากระชับนะครับยืดเส้นยืดสายร่างกายเราแข็งแรง มันก็จะมีภูมิต้านทานกับ โรคนะครับช่วยให้เรา ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยมากนะครับ นี่ครับบริเวณตรงด้านหน้าของที่พักนะครับก็จะมีบริเวณที่ให้เราได้ออกกำลังกายอยู่นะครับ เรามีพื้นที่อยู่เพียงแค่นี้ ในช่วงเย็นๆนะครับ มาสถานที่ไม่ได้พลุ่นพล่านมากนะครับแล้วก็คนก็ไม่ได้ มีมากมายเท่าไหร่นะครับ ตรงบริเวณลาน ตรงนี้นะครับที่หน้าที่พักเนี่ยเราสามารถที่จะออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายได้นะครับใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ให้เหงื่อมีเหงื่อมั่งนะครับจะได้ยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายไปในตัวนะครับเนี่ย บรรยากาศ ตรงบริเวณนี้ผมว่า ก็ดีนะครับเหมาะสำหรับที่พักแบบเงียบๆนะครับแล้วก็สงบดี ออกกำลังกายได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ครับเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะครับก็ควรที่จะหาเวลาในการออกกำลังกายมั่งนะครับถ้ามีเวลาแล้วก็ขอให้ได้ออกกำลังกายให้มีเหงื่อออกมาจากร่างกายด้วยนะครับเพื่อสุขภาพ ของเราจะได้แข็งแรงต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ นะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ